คุณธีรศักดิ์ ธนวรากูลนะคะนักวิเคราะห์จากด้านบริษัทหลักทรัพย์ CIMB สวัสดีค่ะคุณธีรศักดิ์คะ
ครับ สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
ตลาดปิดแล้ว
ปิดไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าย่อลงมามันย่อลงมาทดสอบ1480
โอ้เป็นยังไงอ่ะ
นะครับลึกกว่าที่คิดไว้นะครับที่
หลุด
1485 แต่มันก็ดูจากแรงขายนะครับ volume มันก็บาง เพราะงั้นโอกาสที่จะลงต่อแรงๆในช่วงสั้นผมคิดว่า gap น่าจะไม่เยอะนะครับ แล้วก็ 1480 นะครับ
ค่ะ
น่าจะเรียกว่ากลับขึ้นมาได้ หรือว่ากลับขึ้นไปเหนือ 1485 ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คิดว่าตัวของการลงน่าจะอยู่ในกรอบที่จำกัด แล้วก็ยังมีโอกาสฟื้นได้ครับผม
ได้
ครับ
ถ้าไม่ฟื้นล่ะคะ
ถ้าไม่ฟื้นนะครับ ถ้าไม่ฟื้นนะครับ ตัวที่ต้องระวังก็คือ 1,465 นะครับ ถ้าหลุดลงไปเนี่ยตรงนั้นจะถือเป็นสัญญาณขายในภาพทางเทคนิคครับผม
1465ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ต้องลึกถึงระดับนั้นครับผม
ขายแล้วมันจะมีอะไรไปขายเนี่ย
ก็ไอ้หุ้นที่มีอยู่อะครับ ก็ stop loss ออกไปครับผม
โอ้โห
ใช่ครับ ต้อง stop loss เลยครับผมครับ
โอเค อ่ะถอยไปเลยถอยค่ะ
ถ้ายังไม่หลุดเนี่ย เราก็ลุ้นในแง่ของการ
ค่ะ
rebound เพื่อให้ขายสักเฮือกหนึ่งนะครับผม
โอเค
ครับ
อ่ะเฮือกกันไป
ครับ ใช่ครับ
ได้ฮะแล้วหุ้นแนะนำล่ะไม่เช้า
หุ้นแนะนำนะครับ โอ้เละไปเลยนะครับ
อีซึนอีซึน
เมื่อเช้าดูตัวของ Eastern นะครับ Eastern นะครับในแง่ของภาพทางเทคนิคนะครับโอ้กดลึกไปนิดนึง
ค่ะ
แต่ว่า volume น้อยนะครับ ก็ถ้าพรุ่งนี้นะครับ ไม่ดีดกลับเหนือ 5.20 นะครับ หรือหลุด 5 บาทลงไปตัวของ Eastern Paint นี่ต้อง stop loss ด้วย เพราะว่าสัญญาณในวันนี้มันค่อนข้างลึกไปนิดนึงนะครับ แต่ว่า volume เนี่ยมันน้อยก็ยังคาดหวังการดีดกลับ แล้วก็กลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 5.40 กับ 5.5 ในช่วงสั้น แต่คาดหวังที่ 6 บาทมันยังมีลุ้นกลับขึ้นไปได้ครับผม
โอ้ ไปไกลเปล่า
อ๋อถ้าไม่ไกลนี่ก็ไม่เชียร์เพียงแต่ว่าทรงมันอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าพรุ่งนี้มันยืน 5 บาทไม่ได้จริงก็คิดว่าต้องถอยเหมือนกันครับ
หากยืน5 บาทไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ติดกัน 5.20 5.25 เนี่ยแหละครับ ถ้าหลุด 5 บาทก็เดี๋ยว stop loss ครับ
ประกาศใครที่ถามพี่เมื่อเช้านะอีซึนพี่รอเอ้ยพี่ธีรศักดิ์ให้แล้วนะว่า5 บาทเลิกจดด้วยนะคนถาม
ครับครับ ครับผม ครับติดกันอยู่ 5.2 เนี่ยแหละครับผมครับ
หลุด5ถอย
ครับผม
โอเค
ช่วงบ่ายก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีสัญญาณสวยๆเข้ามา
เอามีให้พี่อีกเหรอ
มีครับ
อ่ะโอ้ตาย
มีครับมีครับ มีครับ
ตัวไหนอ่ะ
คือเราก็ไม่ได้มองตลาดลงอะครับ มันก็น่าจะมีหุ้นที่ขึ้นได้นะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ตัวของโพลีเพคนะครับ PTL ครับ
PTL หุ้นสวยนะเนี่ยทรงสวยใช่ไหม
ใช่ครับ ครับใช่ครับใช่ครับตัวนี้ในช่วงสั้นนะครับลุ้นทดสอบแนวต้านที่ 13 12.30 นะครับแล้วก็ 13 บาทมีลุ้นขึ้นไปทดสอบนะครับในช่วงสั้นนะครับแล้วก็ดูแนวรับนะครับที่ 11.50 นะครับวันนี้อาจจะดีดแรงไปนิดนึงรอตั้งรับที่ 11.5 นะครับมีโอกาสขึ้นไปทดสอบ 12.50 แล้วก็ 13 ครับสำหรับ PTL ครับผม
ค่ะวอลุ่มวันนี้มา200ล้านนะ
ครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ภาพใหญ่มันยังเป็นขาขึ้นอยู่ครับผม
กระชากขึ้นมา17ล้านหุ้น
ครับ
โอเคคัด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 
ครับผมก็ ถ้าคัดเนี่ยตัวอีซึนพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวดู 5 บาทแล้วกันครับผม
ไม่ใช่ตัว PTL ค่ะคัดคัด
อ๋อจุด stop loss นะครับสำหรับ PTL นะครับ PTL มี2ระดับนะครับถ้าสำหรับคนเก็งกำไรนะครับ
ค่ะ
11.2 ยืนไม่ได้ก็ถอยไปก่อนแต่ถ้าภาพระยะยาวสักนิดหนึ่งให้ราคา เปิดในวันนี้นะครับที่ 10.90 นะครับเป็นจุด cut loss ครับผม
10.90 นะ
ใช่ครับ
โอเคได้ อ่ะเพราะว่าทางหนีทีไล่อ่ะจะได้ไม่เอาไงเอาไง
ครับ ครับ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 
เดี๋ยวมีคำถามเอาไงพี่ก็ไงไงไรเหรอ
เอา เอาไงเอาไงก็สู้แหละครับเอาไงก็สู้แหละครับสู้ครับสู้
<laughs> โอเคโอเคนะ
ครับผมในตัวของฟิวเจอร์นะครับ S50U16 นะครับเมื่อเช้าดู
อ่ะ ค่ะ
Open Long นะครับที่9 944นะครับ945 944นะครับตอนนี้ย่อลงมา942ยังไม่หลุด938ลงไปนะครับยังเน้นถือ Open Long อยู่นะครับเน้น long ครับแล้วก็ดูแนวต้านช่วงสั้นที่952กับ955นะครับผมสำหรับวันพรุ่งนี้ครับผม
ต้าน952กับ955
ใช่ครับ
โอเคได้ค่ะ
ครับผม
ทองคำค่ะ
ทองคำ ทองคำมีดีดนิดหน่อยนะครับที่แนวรับสำคัญ 21,800 นะครับยังขอถือ Open Long อยู่นะครับถ้าทองโลกนะครับในตัวของ Spot Gold นะครับยังไม่หลุดแนวรับที่314นะครับหรือ310ลงไปนะครับผมยังดูเสี่ยง Open Long อยู่เพราะว่าทองมีลุ้นการดีดที่แนวรับสำคัญในฝั่งขาขึ้นครับผม
จะดีดฝั่งขาขึ้นนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับไม่หลุด 1,310 เหรียญลงไปเนี่ยผมคิดว่าทองมันยังมีลุ้นดีดกลับนะครับไปทดสอบแนวต้านที่ 1,340 เหรียญนะครับอีกรอบหนึ่งครับผมแล้วก็มันมีโอกาสเบรกด้วยครับ
1,340 เหรียญนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอเค โอเคอ่ะคุณทีขอบคุณนะคะ
ครับผม โอเคครับสวัสดีครับ